นี่โป๊ยเซียนที่เราเพิ่งตัดแต่งไปนะคะ รดให้ชุ่มๆหน่อย นี่ฝนไม่ตกแดดร้อนค่ะ ชุ่มๆแต่อย่าให้น้ำเขาขังมากนะคะ นี่ต้นมิกกี้เมาส์ เศรษฐีค่ะ ต้นมะลิค่ะ ฤาษีผสม มีลิ้นมังกร อันนี้ต้นวาสนานะคะ ก็มีอะไรอีก เอ่อ โป๊ยเซียน ว่านสารพัดนึก รวยไม่เลิกค่ะ ดอกพุธ เยอะแยะเลยนะคะ ใช้ข้างบ้านให้เป็นประโยชน์ค่ะ รดน้ำกัน เท่านี้ก่อนนะคะ ทักทายกันในไลฟ์แรกค่ะ สวัสดีค่ะ